มาอีกแล้วนะครับกับ Lobby Challenger ที่ผมต้องกัดกรามเล่นอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูความโหดของห้องนี้กันดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับไอความโหดของที่ว่านั่นก็คือ Encounter m v e s a เลยครับ เป็นอีกหนึ่ง Encounter ที่ผมไม่ชอบเล่นเลยเว้ยเพราะว่ามันจะทำให้เราเล่นยากมาก ถ้าเกิดเราได้ Emblem ดีมันก็จะดีไปเลย แต่ถ้าเกิดได้ไม่ดีแม่งก็คือไม่ดีเลยเว้ยเกมนั้นมีโอกาสแตกแปดเยอะมากๆนะครับ และมาในรอบนี้ผมพูดได้ว่ามันก็ไม่ได้ดีได้แย่เท่าไหร่นะครับ ได้มาเป็นเลเบล Bruiser แล้วก็ Dominator นะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมเล่นได้ เพราะว่า Rebel กับ Bruiser มันเล่นได้นะครับ มันมีเซตใช่ไหมที่เป็นตัวเชื่อมนะ ก็เลยคิดว่า อ่ะโอเคเกมนี้ผมไปเลเบลแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บตัวเลเบลไว้นะ ระหว่างทางนะครับ ในช่วงรอบ creep เนี้ยในรอบ augment แรกนะครับ ผมก็แอบลุ้นนะว่าจะออกเป็นเลเบลให้เรานะครับ ตาเลเบลนะ แต่ไม่มีนะครับ ผมเลยเลือกหยิบเป็น e-post นะครับ นั่นก็คือ augment ที่ช่วยเกี่ยวกับเพิ่มเวลหรือ augment econ นั่นแหละ ก็เอามาเป็น e-post นะแล้วได้ roll ฟรีมา สอง รอบด้วยนะครับ ก็พยายาม roll หาตัวเอ่อเลเบลให้มาเพิ่มในบอร์ดเรานะ แต่ว่าไม่มีเลยครับทุกคนตอนนี้ผมเปิดได้แค่เลเวลสามเอง ถ้าเกิดมีตาแบบนี้ผมสามารถเปิดเลเวลห้าได้ไวมากเลยเว้ยแต่ต้องเจอเซตแล้วก็ไอตัวของเวกก่อนนะตอนนี้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่เจอเนาะก็เลยเล่นเป็นเลเวลสามไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ลงตัวอื่นไป ก็น่าจะเล่นบอร์ดนี้ไปก่อนนะครับในช่วง stage สองนะ ไม่ชัวร์ว่าจะสามารถ win streak ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวในบอร์ดผมมันก็ไม่ สอง ดาวด้วยครับ รู้สึกว่าจะแพ้แน่นอน ผมก็เลยคิดว่าอ่ะโอเค lose streak ก็ได้ ถ้าเกิดอ่า lose streak ผมก็จะขายตัวทิ้งนะ เพื่อที่จะ lose streak ยาวๆเลย แต่ถ้าเกิด win streak ผมก็อาจจะมี roll บ้างนะครับ อัปเกรดตัวให้มันเป็นตัว สอง ดาวเงี้ยเพื่อที่จะ win streak ให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับ มาถึงรอบนี้ผมเจอเป็นเวกสองดาวนะครับ แล้วผมก็เปิดเป็นเลเวลห้าได้เรียบร้อยแล้วนะ บอร์ดผมก็น่าจะแข็งขึ้น แต่ว่าเจอกับบ้าน Sorcerer นะครับ ซึ่งบอร์ดนี้เราก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ ก็ยังดีครับเราแพ้ streak มา สาม แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดหลังวงล้อเนี่ยผมสามารถทำของได้ใช่ปะผมคิดว่าผมน่าจะ win streak ได้แล้ว เพราะว่าบอร์ดผมเป็นเลเวลห้าแล้วว่ามันเก่งมากนะครับในรอบ stage สองอ่ะ ก็โอเคคิดว่าน่าจะ win streak แล้วก็แพ้ streak ไป สาม ชนะ streak ไป สอง แล้วกันในรอบ stage สองนี้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ดีหรอกเพราะว่าอยากจะ streak ยาวมากกว่า แต่ว่าทำไม่ได้ครับเพราะว่าคนอื่นเขาก็บอร์ดอ่อนเหมือนกัน เราก็เลยต้องเล่นให้แบบ streak ให้ได้ดีๆที่สุดนะครับ ไม่ใช่แบบแพ้สลับชนะอย่างเงี้ยมันจะจนเอานะ ถ้าเกิดแบบเออแพ้สัก สอง ชนะสามเงี้ยมันก็ยังแบบได้รอบละบาทรอบละบาทก็ยังดีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแพ้สลับชนะคือแม่งไม่ได้เลยเลยเว้ยใน stage นั้นนะ <laughs> ก็เลยแนะนำนะครับว่า win streak กับ lose streak นี่สำคัญมากๆนะในช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเก็บเงินไป ห้าสิบ บาทได้เร็วมากนั่นเองนะฮะก็พยายามนะครับเก็บ streak ให้ดีๆในช่วงต้นเกม โอเคผมก็เปิดเป็นเลเวลห้านะครับแล้วก็เอา ตัวอะไรไปลงสักหน่อยเพื่อที่จะให้มันเก่งขึ้นนะครับ แต่ว่ายังขึ้น หก ไม่ได้นะ เห็นไหมถ้าเกิดผมแบบ lose streak ยาวได้หรือไม่ก็ win streak ยาวได้ ผมจะมีเงิน ห้าสิบ บาทแล้วเว้ยแต่ว่าอันนี้ผมมีแค่ สี่สิบ เอง หายไป สิบ บาทเลยนะในรอบ stage สองนะครับนั่นแหละถึงบอกว่าไอ้ streak เนี่ยสำคัญมากๆกันครับโอเคจบ stage สองรอบ keep มาก็ได้ของมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผมก็เลยคิดว่าจะทำของอะไรดีวะ ยังไม่อยากทำ Ionic Spark ตอนนี้เว้ยผมก็เลยอ่ะโอเค slam ของไปก่อนแล้วกันนะ ผมได้มาเป็นกุนซูด้วยนะครับกุนซูนี้ผมจะเอาไปให้โซอี้เล่นนะครับ โซอี้ใน comp Rebel ใส่กุนซูเก่งมากเว้ยทุกคนเพราะว่าตอนที่ Rebel มัน proc อ่ะมันจะตีเร็วแล้วกุนซูมันก็จะ stack ได้เร็วมากนะครับโซอี้คือแม่ง cast เร็วมากกุนซูแทนของเร่ง cast ได้เลยพวกโชจินอะไรพวกนี้แทนได้หมดเลยนะครับในอ่าของโซอี้นะแล้วก็ไปใส่ของ damage อีก สองชิ้นนั่นเองนะครับ โอเครอบ stage สามผมก็น่าจะ streak ยาวได้แล้วมั้งเพราะว่าบอร์ดผมเลเวลห้าแล้วอะถ้าเกิดผมอัพเป็น สอง ดาวได้ทั้งบอร์ดก็คือแบบแน่นอนครับ streak ยาวยัน stage สี่แน่นอนนะหลังจากนี้นะครับ augment สองนี่ผมก็ยังลุ้นอยู่นะว่าจะออกเป็นตาเลเบลให้เราไหมแต่แม่งไม่ออกเลยเว้ยผมเลยหยิบไปเป็น Prismatic Pipeline แล้วครับไอ augment เนี้ยมันสามารถมีโอกาสออกเป็น spat ให้เราได้นะเว้ยซึ่งผมลุ้นเลย ถ้าเกิดรอบ keep รอบหน้าความสามารถก็คือถ้าเกิดเข้ารอบ keep รอบถัดไปอ่ะเราจะได้ของนะ เป็น orb ลุงเลยนะครับไอ้ลูกกลมๆสี่แบบลุงๆอ่ะเออนั่นแหละคือโคตรดีนะครับ มันก็มีโอกาสออกเป็น spat เนาะผมก็เลยลุ้นแม่งเลยหยิบมานะครับ ถ้าเกิดออกเป็น spat เราก็จะ สิบเลเวลง่ายมากๆ เพราะว่าเรามี golem แล้วอ่ะเราแค่ขึ้นเวลเก้าเองเว้ยแม่งก็สิบเลเวลแล้วอ่ะคือโคตรดีแต่ว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอเค stage สามผมก็นั่นแหละ ตอนนี้ผมก็ลงไปเป็นเอมเบซ่าเพิ่มนะ เพื่อที่เอาไอ้ Emissary มาเติมบอร์ดให้เก่งมากขึ้นนะครับไอเอมเบซ่าของสมาร์ท Emissary มันก็จะได้ความถึกใช่ไหมผมก็โอเคบอร์ดเราก็น่าจะเก่งขึ้นแหละ ก็เล่นบอร์ดนี้ไปยาวๆเลยครับจนนู่นเลย stage สี่เลยเอ่อ econ ผมก็ไม่ได้เท่าไหร่นะเกมนี้นะครับ แต่ยังดีที่ผมมี e-post นะครับ augment แรกเนาะช่วยเพิ่มเวลเพิ่มอะไรได้อยู่ แต่การเงินผมก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกครับก็อย่างที่บอกไปเลย stage stage สองผม streak ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเออควรจะ streak ยาวกว่านี้นะครับ ถ้าจะแบบให้รวยกว่านี้นะ แต่นี้ก็โอเคได้อยู่ครับ ยังมี e-post ช่วยเพิ่มเวลได้อยู่ เพราะว่า Rebel อะ augment มันสำคัญมากนะครับไอ augment econ เนี่ยมันจะทำให้เราไปเวลเก้าได้ง่ายเพื่อที่จะหา Jinx นะครับ comp Rebel ถ้าไม่มี Jinx ท้ายเกมคือแม่งกากมากๆจริงๆ ทุกคนอย่าไปเล่นเลยถ้าเกิดหา Jinx ไม่ได้นะ โอกาสได้ที่หนึ่งที่สองมันยากมาก แต่ถ้าเกิดมี Jinx สองดาวคือโอกาสที่หนึ่งที่สองนี่คือเยอะมากๆนะครับ สรุปจบ stage สามก็แพ้ไปสองรอบนะครับ ตอนนี้เลือดเหลืออยู่ประมาณ หกสิบเก้า นะ ก็ไม่ได้ดีได้แย่เท่าไหร่นะครับ แล้วมาแล้วนะ ไอ้ augment ที่เรา pre-order ไว้นะครับ Prismatic Pipeline แล้วแม่งออกเป็นกระทะให้เราพร้อมกับค้อนแดงไอ้ชื่อคือแบบโอ้โห ยิ้มทุกคนตอนนั้นคือผมยิ้มเลย เพราะว่าผมไปเวลเก้าได้นี่คือผม สิบเลเวลเลยเว้ย แล้วแม่งมีธนูด้วยคือแบบโอ้โหเชี่ยยิ้มจัดเลยตอนนั้นนะนะ เรียบร้อยครับเลเวลเพิ่มมาอีกหนึ่งอันคือ สิบเลเวลเว้ยเกมนี้ชัวร์ๆเลย นั่นแหละครับ อย่างที่บอกไอ้ Augment Prismatic Pipeline นี่ถ้าเกิดหยิบเป็น Augment ที่สองอ่ะมันเป็น Augment ที่ดีนะ แต่ถ้าเกิดหยิบเป็น Augment ที่สามผมซึ่งผมไม่ชัวร์ว่ามันจะออกหรือเปล่านะไอ้ Augment ที่สามนะครับเอ่อ Augment สองมันมีโอกาสที่เราจะได้ของดีๆแบบนี้แหละ เพราะว่าในชอบในรอบ stage สามอ่ะถ้าเกิดสมมติเรา down Augment ไป Augment หนึ่งอ่ะอย่างไอ้ Augment Prismatic Pipeline เนี่ยมันก็ยังแบบพอได้ใช่ไหมล่ะเออทำให้ผมแพ้ไปในรอบ stage สามไปแหละเออที่แบบแพ้เยอะๆนะเพราะคนอื่นเขามี Augment ที่สองเล่นกันใช่ไหมซึ่งผมไม่มีเห็นไหมผม pre-order ไว้มาในรอบ stage สี่นี้เพื่อที่จะเล่นตอนเนี้ยแค่นั้นแหละมันก็เลยทำให้เราได้ของดีนะครับ มาหลังจากนี้คือเลเวลสิบแล้วนะ รู้เลยหลังจากนี้ครับคือเป้าหมายเราไปเวลเก้าอย่างเดียวครับ ซึ่งต้องประคองบอร์ดไปเวลเก้าให้ได้นะ มันก็แอบยากอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่มีโซอี้มาเล่นนี่ก็อาจจะยากนิดหนึ่งเลือดผมก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ เหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะก็อ่าโอเค นั่นแหละมันก็ไม่ได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่อ่า augment ที่สามนี่ผมก็น่าจะหยิบเป็น combat นะ เพื่อที่จะทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้นนะครับ ก็แอบลังเลว่าเป็น mana flow ดีไหมนะ ซึ่งมันก็ดีนะครับ เพราะว่าไอตัวแผงหลังเรามันจะได้ cast เร็วๆนะ ไม่ว่าจะเป็นโซอี้ไอ โซอี้ชื่ออะไรเอสเดียลแล้วก็จิงอ่ะเออมันก็จะ cast เร็วมากขึ้น ผมก็เลยหยิบมาแล้วกัน เอาเป็น combat ครับ อันนี้ผมก็อาจจะ roll นิดนึงนะ เพื่อที่จะหาไอโซอี้แล้วก็อ้อยมาเล่นก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นเลเวลเจ็ดอะซึ่งมันเจ็ดไปแล้วแหละแต่ผมอยากได้โซอี้กับอ้อยมาเล่นนะครับ มันจะได้แบบว่าเอ่อบอร์ดแข่งพอที่จะไปเวลเก้าได้นะ ไม่ใช่โดนตบตายซะก่อนในรอบ stage สี่เงี้ยแบบไปฝืนขึ้นเก้าอย่างเดียวนี่ผมก็ roll นิดนึง เพราะมันขึ้นได้อยู่แล้วครับเวลเก้าถ้าเกิดผมทำบอร์ดดีๆยังไงผมก็ขึ้นได้เว้ยเพราะว่า มันเลเวลเจ็ดแล้วอะมันเก่งนะครับโอเคอันนี้ผมได้อ้อยสองดาวด้วยนะด้วยการ roll ไปสองรอบเองนะคือดวงดีอยู่นะเกมนี้ยอมรับว่าเกมมันอวยผมอยู่นะครับเกมนี้ <laughs> จริงๆเกมคือแม่งส่งผมที่หนึ่งแล้วอะทั้งแบบอะไรหลายๆอย่างอะนะได้อ้อยไวด้วยอะไรด้วยก็คือแบบชิลจัดตานี้เดี๋ยวมาดูกันว่า stage สี่ผมจะสามารถแบบไปเวลเก้าได้ตอนไหนนะแต่ผมก็ต้องหาไอโซอี้ให้เจอก่อนนะอาจจะหาแค่ดาวเดียวพอนะจริงๆเพราะว่าอยากจะรีบไปเก้าครับไปหาจริงเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะ roll หาจริงตอนไหนนะในรอบเวลเก้านะครับมันมีบางทีที่แบบดวงโคตรจะมาเลยนะเว้ยไอ้เชี่ยผมมีเงินห้าสิบบาทอะเคยอยู่มีเงินห้าสิบบาทเรื่องเรื่องอะไรนี่แหละไม่ตำรวจก็เดเบลนี่แหละแม่งมีเงินห้าสิบบาทขึ้นเก้าไปอะ เหลือห้าสิบบาทใช่ไหม roll หาเคสลีดหรือจริงนี่แหละหมดตัวเลยเว้ยแม่งไม่ออกคือ what the <laughs> เกมหมาจัดตานั้นนะนะเดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้จะเป็นแบบนั้นอีกหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ roll นิดนึงเพื่อที่จะหาโซอี้นะ อ่าเอ็กโคนี่เราก็ต้องเก็บนะแต่ว่าผมน่าจะลืมมันนะแต่ไม่ได้ซีแล้วครับเพราะว่ามันเป็นแค่ trade bot เฉยๆ โอเคได้มาเป็นอ้อยเพิ่มนะครับแต่ว่าไม่อยากได้นะครับอยากได้เป็นโซอี้เอาอีกแล้วครับเกมมาอีกแล้วทุกคนเห็นไหมโซอี้ตัวเดียวไอ้เชี่ยแม่งไม่ออกเว้ยดูดิเนี่ยเอาละเอาละ <laughs> เอาละ เอาละเริ่มหยาบแล้วโอเคแล้วได้มาเป็นจิงแทน what the fuck <laughs> ไอ้เหี้ยผมหาโซอี้เจอจริงโอเคโอเคคุยกันได้ครับตอนนี้ผมไม่น่าจะต้อง roll แล้วแหละเพราะว่าผมน่าจะเอาจิงมาแบกแทนแล้วแล้วผมก็น่าจะไปเวลเก้าและ สิบเลเวลครับอยู่ไม่ไกลเกมนี้เรามีโอกาสที่หนึ่งเยอะมากถ้าไม่เจออะไรแปลกๆอย่างเช่นแบบสิบตำรวจหรืออะไรแบบเนี้ยเออก็น่าจะมีโอกาสชนะแบบชัวร์ๆแน่นอนนะตอนนี้นะครับ มาในรอบนี้ผมยังแอบคาใจอยู่เนาะเฮ้ยโซอี้กูมันหายไปไหนวะผมก็น่าจะ roll แม่งเลยเพื่อที่จะหาโซอี้เจอนะครับแอบหัวร้อนแล้วแล้วได้มาเป็นเมอร์ดิไคเซอร์นะครับซึ่งเราใช้นะเพราะว่ามันมี Dominator อยู่แล้วอ่ะผมก็เลยเอาตาเลเบลใส่ให้หมดคือเราแบบคุ้มเลยอ่ะคุ้มจัดซึ่งชิลและตานี้นะครับเจอแต่ลัมเบอร์เว้ยแต่ผมไม่ได้เล่นนะลัมเบอร์นะครับเจอเป็นเคสลินแทนแล้วโซอี้กูอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เชี่ยดูดิเกมอ่ะทุกคนเห็นปะเอาละ เอาละ เอาละอันนี้เล่นไม่ทันด้วยนะครับไอ้จิงยืนหน้าเฉยเลย <laughs> โอเคเอาละได้ได้ได้มันแน่ตอนนี้นะครับหาโซอี้ไม่เจอโคตรร้อนแล้วตอนเนี้ยทุกคน Anomaly ก็แน่นอนนะครับ Evo ให้จริงแน่นอนเพราะว่าเราได้มาเร็วแล้วนะผมก็ไม่อยาก roll เยอะด้วยผมเลือกหยิบเป็น Comeback Story มาเลยเพราะว่ายังไงเลือดผมน่าจะเหลือแบบน้อยอยู่แล้วนะตานี้นะครับเลือดลดไปเกือบครึ่งแล้ว Comeback Story ก็น่าจะใช้คุ้มอยู่โอเคผมก็เอาเป็น Echo ลงไปก่อนนะเลเวลมันเกินอยู่นะครับตอนนี้แต่ว่าผมยังหาโซอี้ไม่เจอเลยเว้ยไอ้เชี่ยผมแค่ขอแค่ตัวเดียวเนี่ยไอ้เกม <laughs> โคตรจะร้อนอะตอนนั้นอะจริงๆนะโอเคส่วนจิงนี่ผมก็ยังไม่มีของให้มันเลยมีแค่โชจินชิ้นเดียวนะครับที่จะทำให้มันอะจริงๆผมก็น่าจะถอดแล้วแหละเอาเป็นโชจินกับการ์ดเบรกใส่ให้มันไปก่อนแล้วกัน อีกชิ้นหนึ่งก็อยากได้เป็น ไอ อี นะดีสุดนะครับในจิงอะเนาะส่วนกุนซูแล้วก็ เจ จี แล้วก็การ์ดเบรกนี่ผมก็จะเอาให้โซอี้นะแต่ว่าการ์ดเบรกนี่ผมน่าจะต้องใส่ให้จิงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันมี damage มากขึ้นเนาะ แต่ว่ายังหาโซอี้ไม่เจอเลยเว้ยผมแอบหงุดหงิดแล้วแต่ว่าในรอบ stage สี่เราสามารถ roll ดาวได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบหาไม่เจอจริงๆ roll ดาวได้ครับในรอบ stage สี่เนี่ยแต่ว่า stage ห้าเนี่ยคือเป็น stage ที่เราต้องเก็บตังค์เพื่อที่จะไปเวลเก้าแหละ ทุก comp เลยครับ comp fast แปด fast เก้าเนี่ย timing มันก็จะประมาณนี้แหละช่วง stage สี่เนี่ย roll ดาวได้เลยหาตัวนะครับแต่ว่า stage ห้าเนี่ยเราต้องเริ่มเก็บตังค์แล้วถ้าเกิด stage ห้านี่คือยังไม่ฮิตตัวสี่บาทสองดาวนี่คือแอบแอบแอบแย่แล้วนะแอบต้องต้องกลับล็อบบี้แล้วนะ <laughs> แต่ว่านั่นแหละครับถ้าเกิด stage ห้าเราขึ้นเก้าได้ก็คือชิลแหละอันนี้ก็คือผมได้จิงมาแล้วอ่ะจิงผมมีของด้วยนะครับก็แบบแรงอ่ะ damage หกพันนะทุกคนดูดิแต่ว่า mod ผมนี่ก็ม้ามืดเหมือนกันนะครับ damage สี่พันแบบไม่มีของเลยมีแค่ตาเลเบลเองถ้าเกิดมีนาชอยมันสักชิ้นหนึ่งหรือไม่ก็เอ่อไอนาชอต้องมีอยู่แล้วหรือไม่แล้วก็มีไอ คิว เอส หรือไม่ก็เอ็ดออมไนท์ให้มันอีกสักชิ้นหนึ่งนี่คือ mod เราปีศาจแน่นอนนะครับใน comp เลเบลเนี่ยเอาจริงๆในรอบ stage สี่เนี่ยผมควรจะหยุด roll ตั้งแต่ผมได้จริงแล้วนะเว้ยแต่ว่าด้วยความที่ผมคาใจไงแล้วผมก็แอบหัวร้อนนะครับว่าไอ้เหี้ยโซอี้ตัวเดียวมันจะหายไปไหนวะ ผมก็เลย roll ไว้แหละ แต่ว่ามันไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกไป stage สี่เรา roll ได้ครับ roll ดาวได้ แต่ว่าใน stage ห้าเนี่ยไม่ได้แล้วนะ อันนี้คือไม่ได้แล้ว ห้ามเลยนะ อันนี้นะครับต้องเก็บตังค์แล้วนะ โอเค จบ stage สี่มาผมก็ได้ของมาดีอยู่นะ ได้มาเป็นเอ่อไออีให้จิงเลยนะครับ จิงเราก็ของ บี เอส เลย อันนี้เป็น red buff นะครับ น่าจะให้โซอี้แหละ <laughs> จริงๆก็ไม่แย่แล้วครับ red buff โซอี้แต่จริงๆผมมีตัดฮิวอยู่แล้ว มีซันไฟอยู่แล้วนะครับ ใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แล้วเจอสักทีนะครับโซอี้เชี่ยกว่าจะมาแม่ง โอเค ได้เวลาขึ้นเก้าครับ พอขึ้นเก้าได้ก็เลเวลสิบแล้วครับ ก็น่าจะชนะเกมนี้ได้แบบชิวๆแล้วก็ถ้าเกิดไม่เจออะไรแปลกๆนะทุกคน เกมนี้ผมเล่นง่ายเว้ยเพราะเกมแม่งส่งผมหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นได้ spat มาจากใน augment สองใช่ปะแล้วก็ได้เอ่อจิงเร็ว แล้วก็ได้อ้อยเร็ว คือเกมมันส่งเราตาเนี้ยครับผมยอมรับเลยว่าผมไม่ได้ต้องทำอะไรเยอะเลยตาเนี้ยคือชิลจัดอะเกมแม่งส่งเราที่หนึ่งเว้ยทุกคน <laughs> แหละผมไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย แล้วดูจิงผม damage หมื่นสองไอ้เหี้ยบึ้มเดียวโคตรแรงนะครับ ก็ในรอบ stage ห้านี่ผมไม่ได้ทำอะไรแล้วนะก็เก็บตังค์นะครับเพื่อที่จะเวลเก้าแล้วก็ลงตัวเลเวลให้ครบก็จะเป็นเลเวลสิบแล้ว มันมันชิวอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องพลิกแพลงเท่าไหร่เลยตาเนี้ยคือเกมแม่งเป็นเส้นตรงจะจัดเลยทุกคน <laughs> เชื่อผมไม่ต้องใช้ความสามารถเลยเลยเว้ยคือแค่แบบบริหารเงินดีๆ หาตัวให้เจอแค่นั้นเองชิวจัดตานี้นะครับ ก็โอเคนั่นแหละง่ายก็ง่ายครับ บางเกมอ่ะบางเกมนี่คือแบบต้องดิ้นรนทุกอย่างเลย <laughs> แต่เกมนี้ก็โคตรง่ายเลยโอเค ส่วนในรอบวงนี่ก็ได้มาเป็นของแท้งนะครับ หยิบมาเป็นกากอยนะ เอาไปใส่ให้อ้อยนะครับ เพราะว่าอ้อยผมยังของแท้งไม่ครบนะ ก็ตอนนี้มีตังค์ห้าสิบบาทแล้วก็น่าจะขึ้นได้เลยหรือเปล่านะรอบนี้นะครับ โอเคขึ้นได้เลยนะ แล้วก็ลงเป็นโซอี้ไป แล้วก็ลง เอส ซี แอล อีกตัวหนึ่งนั่นก็คืออ่าอากาลิ แล้วก็น่าจะลงไปแทน เอ็กโคนะครับ ก็เรียบร้อยนะเลเวลสิบมาแล้วครับ ไม่ใช่มันคือง่ายเกินนะเกมนี้ผมไม่ต้องดิ้นรนเลยเลยเว้ย <laughs> เกมแม่งส่งจัดไอ้เหี้ยโอเค ก็นั่นแหละครับเลเวลสิบไปแล้ว มาดูว่าผมจะไหวกับไอ้ที่หนึ่งไหมนะครับเขาจะทำอะไรแปลกๆหรือเปล่านะ ที่หนึ่งนี่น่าจะเล่นเป็นตำรวจมั้งเขาได้เป็นตาเลเบลมาเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาเลือกไปเล่นตำรวจนะครับ เพราะว่าเขามีตาตำรวจด้วยก็คือเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำตำรวจสิบได้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดเลเวลสิบไปเจอตำรวจสิบยังไงเราก็แพ้ไว้สู้ไม่ได้หรอกไอ้ที่ตำรวจเก่งกว่าเยอะทุกคน แต่ว่าจะให้เก่งกว่าตำรวจผมให้เป็นแฟมหกว่ะ ผมทำได้ไปเร็วๆนี้ด้วยนะ สามารถย้อนไปดูได้นะครับคลิป Family หกนะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมว่า Family มันมี Easter egg ด้วยนะครับ ก็คือหกนั่นแหละ คือโคตรบ้านะครับจะทำให้ทุกตัวใน Family แม่งอัพดาวไปหนึ่งขั้นน่ะ ถ้าเกิดเป็นสามดาวก็จะกลายเป็นสี่ดาวเลยเกมนั้นผมเกือบจะทำจิงสามดาวแล้วทำให้จิงกลายเป็นสี่ดาวได้แล้วเว้ยแต่ว่าเกมมันจบก่อน ใครอยากรู้ลองไปดูครับ โอเค อันนี้มีคนแบบร้อนนะครับ หาหนูไม่เจอ <laughs> เห็นไหมคือบางคนแม่งต้องดิ้นรนจะจัดเลยเกมเนี้ย <laughs> เนี่ยบางคนเนี่ยแม่งหาหนูไม่เจอก็กดยอมไปเลยนะครับ แต่ว่าผมนี่คือแบบไม่ต้องหาอะไรเลย หาหาโซอี้อย่างเดียวอะตอนนั้นแหละ แต่ว่าจริงๆคุณไม่ต้องหาก็ได้ไม่ต้องหาก็ได้นะครับ คือขึ้นเวลเก้ามาหาก็ได้ แต่มันนั่นแหละผมอยากลองเฉยๆว่ามันจะออกไหมนะครับ <laughs> โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วอะผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วว่ะหลังจากนี้ก็คือแบบไล่กระทืบคนอื่นแล้วอะเลเวลสิบอะทุกคนแม่ง stun แบบทุกกี่วิวะห้าวิมั้ง แล้วเลเบลมันก็ stun ไม่หยุดอะแล้วจิงกับโซอี้ก็ spam skill รัวๆแล้วก็ชิลจัดตานี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลย จบ stage ห้ามาก็น่าจะหาของ damage เพิ่มนะครับ น่าจะเอาให้หมดแหละดีสุดผมว่าน่าจะเป็นอาร์คแองไม่โอกาสเบรกว่ะแอบลังเลอยู่เอาอะไรดีนะครับ ที่จะให้หมดนะเอ่อ ไอ อี นี่ไม่มีไม่ได้นะครับ เรามีแล้วนะ แต่ผมหยิบ ไอ อี มาเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะให้จริงเราแรงสุดๆไปเลย <laughs> อันนี้คือเอาคอนเทนต์แล้วนะครับ อันเนี้ยคือเลเวลสิบแล้วว่าเออเล่นยังไงก็ได้ครับทุกคน ก็เลยใส่แม่งสอง ไอ อี ไปเลย เพราะว่าผมไม่ได้เติม Echo นะ จิงเรา damage คีเราก็น้อยลงนะ ผมก็เลยอ่ะได้จัดไป ส่วนไอ้ red buff นี่ผมน่าจะทุบทิ้งหรือเปล่านะครับให้มันลุ้นออกเป็นอย่างอื่นเนาะ โอเค ตอนนี้ก็เหลือสองคนสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าที่สามก็โดนที่หนึ่งกระทืบไปนะ เอ้ย โดนเรากระทืบไป เออ ใช่ โดนเรากระทืบไป อันนี้เขาก็ตำรวจนะครับ เคสดินน่าจะสองไปแล้วมั้ง แต่ว่าก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเราเลเวลสิบ <laughs> ไอ้เกมนี้มันง่ายเกินผมไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยเว้ยแค่ขึ้นเก้าได้ก็ชนะแล้วอะเกมแม่งอวยผมจัดเลย อันนี้ก็ดูว่าเขาทำอะไรแปลกๆไหม แต่ว่าเขายังไม่เป็นแปดตำรวจเลยนะ น่าจะหาอะไรไม่เจอหรือเปล่า เหมือนจะเป็นสเต็ปนะครับ หาสเต็ปไม่เจอเลเวลเก้าเชี่ยแปดตำรวจไม่ได้ <laughs> โคตรหยาบไปอะแล้วถ้าเกิดเขาแปดตำรวจได้ก็อาจจะมีลุ้นนะ อาจจะแบบฆ่าผมได้เยอะขึ้นน่ะ แต่ว่าก็ชนะผมไม่ได้หรอกไอ้เพราะผมเลเวลสิบเว้ย โอเค อันนี้เขาเคสลินยังไม่สองนี่บ่าผมลืมดูนะครับ ขออภัย แต่เงินเขาหมดแล้วว่า เออ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง จริงๆเขามาเล่นเลเบลก็ได้นะเว้ยเขามีตาเลเบลด้วย แต่ว่าเขาเลือกไปเล่นตำรวจนะครับ เพราะว่าตำรวจมันเก่งกว่าเลเบลนะ ถ้าเกิดแบบไม่ได้เป็นเลเวลสิบอะเออเลเวลเจ็ดอย่างเงี้ย ยังไงตำรวจมันเก่งกว่าอยู่แหละ เพราะว่าเคสลินแม่งเก่งกว่านะ โอเค มาดูนะครับว่าเขาจะแก้เกมยังไงได้นะครับ ซึ่งน่าจะยากนิดนึงนะ จริงผมบึ้มไปครับ แคสโคตรช้าเลยจริงผม อยากได้วิกเตอร์มาอีกตัวหนึ่งนะ ขึ้นสิบลงวิกเตอร์อย่างเงี้ย ก็คือ stun stun กี่วิวะ stun สี่วิ คือฝั่งตรงข้ามไม่ต้องเล่นอ่ะ ไม่ใช่สี่วิดีเพราะว่าเลเวลสิบแม่ง stun ตลอดอะ <laughs> ไม่ใช่ stun ทั้งเกมไม่ต้องเล่นนะครับ อันนี้อันนี้ผมขึ้นเวลสิบแม่งเลย แล้วก็น่าจะ roll ครับ หาวิกเตอร์นะเป้าหมายเรานะครับ หาจิงสองดาวด้วยแหละเรื่องของเรื่องนะครับ เจอไหมจิงสองดาว เจอแล้วครับ แต่ว่าไม่มีตังค์นะครับ ผมก็คิดอยู่ว่าผมขายอะไรได้วะเอาแล้วฝั่งตรงข้ามกดยอมไปแล้วครับ ซึ่งสู้เราไม่ได้นะ เราเลเวลสิบนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละเกมนี้มันไม่ได้มีอะไรนะครับ เอามาให้ดูความเฉยๆว่าไอในเกมในบางเกมที่เกมมันอวยเราอะภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรเยอะเลย เล่นง่ายจัดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ กับเกมที่เลเวลสิบกับเกมที่เล่นโคตรง่าย หลับตาเล่นยังได้เลยหยอกๆ เดี๋ยวเจอกันนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน